วันนี้ครับเราจะมาสอนการ
เฮ้ย รายการอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ปิด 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 ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย ปิด ปิด ปิดสิเว้ย โอเค ปิดละ โอเค เปิดทีวีใหม่ดีกว่า ยิงทิ้งเลย อ้าว
เออ ทีวีที่บ้านมีแต่เล็กไม่รู้ ยิงไปแล้ว เอาแตกไปแล้วด้วย ทีวีที่บ้านดูไม่ได้แล้วตอนนี้ โคตรน่าเบื่อเลย ขับรถเล่นดีกว่านะ เฮ้ย ขับรถเล่นดีกว่า มา วันนี้เราจะมาขับรถเล่นกันแล้วกันนะ เพราะทีวีที่บ้านมันแตกไปแล้ว ช่างมันเถอะ มาขับรถเล่น อ้อ โอ้ ชิต วาร์ปที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย ทุกคนหนีเร็ว หนีเร็ว หนีเร็ว มันกำลังจะมาแล้ว ไม่ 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 เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย ช่างมันเถอะ ไปก่อน ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันชีวิตจริงนี่นะ เดี๋ยวนะ ถ้าชีวิตจริงแล้วอะไรอยู่ข้างหลัง